สบายดีป้าลุง สวยสวย
ไป
สวยสวยๆตุ๊ซี่ <laughs> พี่แกม
เฮ้ยอย่ากรุยกระ
ไป
เกียบ้านนักกรุยกระ
โอ้ยพูดดีๆพี่เทน หนูจะละอะไร
กรุยกระ
กลอน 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 คือบ่ห้องอะน้องลูก
กรุยเน่า
จะพาเด็กๆไปเลี้ยงวาย
โอ้นี่ไงจิ้งหรีดจิ้งหรีด จริงๆด้วย กล้าตีบอก มันมีน้ำค่ะ ไปตีตรงฟางเลยไป
สวยสาวจอย
สะดือ
เอามีเงิน กันไปเถอะ แนวเลย ฮะ ไหนเชียร์จัดการ
สะดือดูไปแล้วตัวนี้ออก
อืม ซับลูก ออกให้งาน
ดูอยู่นู่น
งามคุณนั่น
ได้เวลากระเทยพักแล้วเหรอ
ไอ้แกมา
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
ไปกระเทยช่วยเด็ก
กระเทยทำมาตั้งแต่นู้นแล้วนะคะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำความสะอาดไง
ๆซับใกล้ๆกันลูก
ซับเงามันซับเงามันซับพอดินคุณ
อ้าว
งามงามเออ
ซับใกล้ๆกันดิล่ะ
ดีไม่ต้องพัง
นั่งดู
เฮ้ยไปถอนหญ้าแถวนี้แถวนี้ดึงถ้าไม่มีก็ดึงอ่ะ ลูกมีคนตามมา นี่ไงมีคนตามมา
ซับดีๆลูกซับดีๆหน้าต้นมันกระทันมันกระซับออกลูก ซับจำๆเหงามัน
แล้วมันถึงเงานะแม่เฮ้ย
นี่นะต้นมันกระทันไหนเด่น
ไอ้ติ๊ง
พี่ย้อยพี่ร้อยมาฮุบพี่ร้อย นี่พากันฮุบจ้ะนะ อืมฮุบไปถิ่มพูด
น่าจะไปไม่รอด
เฮ้ยไปไม่รอดอ้าวมีคนตามมาแล้วเว้ย อืมพากันฮุบไปใส่นั่นไว้ นานไปเลยมึงดูไอเทน
เอ้ย
อู้
เอ้ย ดูได้ไหมเนี่ยเอ้ย
หมูแดงนะลูก อ้าวอีปุ้ยคือบ่ออกอันนี้
เอาปุ๊จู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 
บอย
เอาหมอหมอหมอ ว่าบ่ทางไอ้เพชรใจเขาโอ้ย
โอ้ มาแล้วดอก ซับไปเลยเฮ้ยอีจอยมาแล้วดอกงานมึงนะ
แล้ว
โอ้เล็กน้อย งานไม่เดินเลย
เอาเขาโอ้ย
คนนั้นแน่เอาไปเถอะ
ทางนี้โอ้ยการเขาจะเฮ้ยหมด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 
เบาไทยดีเบาลาวคาราชิฮู อีก็อีก็หมดจีตึกเนาะ มันเป็นกินนอกแล้วป่ะคะ
ซอยนะโอ้ย
ในมือ
ไอ้ติ้งเนี่ยตั๊กแตนตัวใหญ่จน
เอามา
เดี๋ยวก่อน
เขาก็เตรียมยงโยง
อีก็จอยไปเอาไม่เฮ้ยตะกะเตนนะปลาตะกะเตนน้ำร้านเนี่ยนะ
ไป
นั่นนะ
ใช่
ใหญ่มากมันจะดีดขา
กันกันกัน ได้ได้ได้ นั่นนั่น
เล่น
กระดุยกระดุยเมน
ทางนี้ อืม
ไอตัวอย่าง
กูกินนะลูกน้ำเย็น
ไอ้แกะ
เออเออ เพื่อนยัง
ตะกะแตนแม่มัน
เออเดี๋ยวกูเพื่อน
เฮ้ย
<laughs> เออดีกู
เฮ้ย
แต่แม่มาแล้วจะเอาทำไม
ตรงนี้ต้องเอาไปไว้ใน
ไอ้
ทำไมไม่บอก
เอาไปครับแล้วก็ไป
ก่อน ไอ้ก่อนในยังนี่ ตามขบวนตก
โอ้ยมีมดด้วยแต่ไม่กลัวหรอก
อ่ะเพื่อน
ตำ
ภาษาชนภาษากิน
อีเลย
สวัสดีครับพี่
เพื่อนมึงนี่มันไม่ไว้จะเคลียร์เลยนี่
คอยว่า
เมารถแต่เมื่อเช้า
อันไหนตกให้มัน
พอแต่การบุคคลมาเพื่อน
มันเป็นอะไรเคยโหลดเต็ง
แอร์มันพนามันคือบริกินแอร์มัน
แอร์มาแอร์มาแห้ง
ไอ้ติ้งยกทีเดียว
ไป
บริกินบ้ามันกี่น้ำหอมมันแห้งกว่าอีก
แล้วเบิ่ง
เฮ้ยเด้อ
รถคอยได้แอร์บ่แห้งนะ
เธอ อีกแมลง
คือว่ามีทั้งแอร์หน้าทั้งแอร์หลัง
ฮะ
แอร์บ่แห้งบ่
อืมแอร์มาแห้ง
เฮ้ยมึงสิเอาตะกะแตนน่ะ
อาตีกินมันชินบ่
บ่
เนาะ
บ่ไปไปซับน้ำร้านน่ะบ่แล้วดอกค่ะ
เจ้าตัวมา
ให้เขาฮูบไปมึงซับ ฮุบลูกฮุบให้ซะจอยซับ
ตั๊กแตนปล่อยแล้วตั๊กแตนยุ่งอยู่ปล่อยตั๊กแตนแล้วเหรอ
อืม
ปล่อยไว้ตรงไหนอ่ะ
ละละละ
ที่กระเป๋าสาวจอย
ของเอ้ยของเอ้ยโอ้ยปรุงบ่ได้ได้เด้อ
ใจเด้อ
ปล่อยในกระเป๋าสจอย
อืม
เขาคือเห็นไอ้หมด เมื่อเลย
สมัครเน็ต
เดี๋ยวเลย
เนาะสิอย่างหยัง
แต่อ้อนแต่เฮ็ดเนาะหลายเนาะบ้านเขาเนาะ
อืม
บ่หมดไปอยู่หม่องเฮ็ดก็ดี
ที่หมูลอยมาแต่ไกลเลย
หอมหวยเลยบ่
ฮุบเอาลูกนี่ครับนี่ อืม
โอ้ยจะนับ
เฮ้ยเฮ้ยหมดชิ้น
หมดเอาหมดเห็นกระไรหมดแดงไฟนะ
แสดงไฟ
โกนโกนโกนอันนี้ไม่โกน
มดแดงไฟ
โกนโกนโกน
ซื้อหนอกตัวแรกมาเก่ง
บ่เลย
ไปยืนมองห้างมันอะไรรอนี่
ซื้อมาสามหมัด
ระวังเด้อจังหน่อยเรื่องเธอมันมีเตียนมันห้วย
ให้ เฮ้ยเอาลูกนะ
มาเดี๋ยวพี่ทำให้ ยังก่อนนะ
จุมเจ้าเป็นคนเก็บลูกให้สาวจ่อยกับสาวเอื้อย
ยันแตนยันยังคน
ไปเสียงกูนะ
แปดแปดแปด
ลงมาได้ทำน้อย
เบอร์เบอร์เบอร์ตีนะเบอร์
มันบ่แม่นหญ้าธรรมดามันเป็นต้นไม้
จริงยิงหมา
มันโอ้โหเก่ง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  แบบนี้ต้องจัดไปรางวัลลูกอมหนึ่งอัน
<laughs>
เอ้าใช่ก็บ่ได้เนาะ
อ๋อ
โอ้ไอ้กอนก็อยากลูกอมแห้ง
เออก็กระดูอีกเออใกล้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 
โอ้ เบิ่งเบิ่งหมวกไอ้พอถือให้ มามาจอกกันมา
ใกล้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  อะไรหักอะไรอ่ะ
หมวกใส่หัวจิลูกหมวกใส่หัว
เออ ก็ถึงได้เออไป
โอ้ยขี้เงาะหมอสิไอหมดแดง
จากสอยได้เลย
แต่กระบาบหมอไอเนาะเนาะ
เออหิไปหิไป
เหี่ยจนห้าเอาบ่ได้
ไอ ขนาดผู้ใหญ่ยังงัน
ไม่ได้
บักค้ำนะมึงผู้เหมือที่มันไอเมื่อคืน
บ่ได้ยินอยู่
ไอจนว่า เลือดดังแตกเมื่อคืน เลือดดังออกซองเถื่อ มื้อเช้านี่ไอจนหากแตก
มันมาดังๆนี่คืนนี้มั้งเจ็บเนี่ย
ขนาดนอนนอกนะพัดลมก็ไม่ได้เปิดให้ <laughs> เอาไปลูก
ห้างแม่งปอง
ล้างน้ำเด้อน้ำกระทันเด้อค่ะ ก็ได้ยินเสียงราสีขาวแล้วบ่เฮ้ย
เออบอกได้ว่าที่ได้ว่า
พระเจ้ายังชี้อยู่บ่เด้
ไอ้พัดพัดพัดนี่
สี ล้างหมดเด้อล้างหมดเฮ้ยไปเอาคนนะหมดทั้งหมดแดงทั้งหมดอัน หมดส้มหมดส้ม เก็บลูกเก็บซอยกัน จะได้เสร็จเร็วๆพูดพูดพูดไอ้กอนก็อยากลกพูด มาหลายท่านสบายดีปะลุงนะนี่
จ้างไปเลยชาวบ้าน
อย่าง อย่างเขาเลยสบาย คำว่าอยากให้อันอัน มีเบี้ยมันต่อยหมากไม่ลงต้นนี่โลด
เนี่ย
ตัดไผ่แต่ต้นลม ต่อยหมากคูนนี่เฮ้ย
อ่ะไปหนึ่ง
มันหลายเกินพี่น้องเอ้ยซับออก มันหก
ไปพร้อมกัน
โอ้เขาก็ใบเติบได้บักสิน
ไปนะ
แปลวนะหมูแดงไผ่นะ
เอามาแม่เอามาแม่
โอ้ยมึงค้าไปมึงก็นั่งรถทั้งนอกผู้เดียว
อืม
อืมฮอดสวรรค์บ่เอื้อย
อืม
โอ้
อืมจอยมันแล้วนั้นนั่นรถตู้ยังบ่เคยเมา
แสดงว่ามังกรต้องไปเปลี่ยนกินแอร์เด้อ
หมูแดงนะเฮ้ย
ไปเปลี่ยนกินแอร์เด้อก่อนนี่ลูกนี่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 ของ
อันนั้นแซ่บนะไปได้ปะ
นี่นี่นี่ นี่
ออกก่อนลูกแหกออกก่อนให้เจ้าจ่อยซับก่อนลูก
นี่นะ
กลัวเต้นเหรอ
อืม
แล้วที่ที่นั่นอยู่
มางองดากทำไมคุณน้ำมางองดากจะกล้องฉันทำไม
จะกินไม่ไหมกับอะไรวะ
เออมาหน้าพอเจ้าให้นี่ตัวจักบาทนี้อ้าวเก้าตัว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 
สบายดีแล้วลูกเดี๋ยวมาดีไปลุงนะโอ้ย
นี่นี่นี่อย่าเข้าไปทางนั้นอุ้ยคุยหมดแดงคักกะเลย
หมูแดงนะลูกในตีนนะ หมูแดงในตีนนะลูก เลย
แม่นบ่คุยหมดแดง
อืมตัวนั้นแหละยืดแลนเอามอน
อ้ายสลบนะ
ไขมันออก
ไขมันเนาะเก่ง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 นี่มานี่มานี่
นั่นนั่น
โอ้ยกินไม่ได้หรอกลูกขับไปอันอยู่ไหนไปมันเย็นลูกตัวนี้เพาะไปอันอยู่ไหนไป
ไปไปกินน้ำก็พออยู่ไหนปะ
ห้องสาวจอยเด้อลูกมันสิหาย
พี่พอจะให้
สาวจอยเราสิหายแล้วห้องเราบ่แม่นของเฮาเด้อลูกผู้ผู้พอเอามาให้นะไปเอาน้ำพอไปเพาะทาแน่
กันมีกันละกันมี
ค่อยๆค่อยๆไปไปกินน้ำปลาเอาเพื่อนไป
โอ้ยอีปุ้ยไปยังคือบอมันออกจะเสร็จแล้วเพื่องหกสิบสอบพนะไอเนี่ยเนี่ยหัวสละไอยังที่มันจ้างเนี่ย
แต่หยดหนูหายไปแบบ
ไปแล้วพี่น้องจ้าพอกันใหม่คลิปหน้านะโอ้จองกระเทยหิดเรียบร้อยพี่น้อง อ๋อมันจะคนเก่งๆ พูดกระเป๋าของคอเลยจอย
มาเข้ามาเลย